พูดใหม่พูดใหม่ ตะกี้ไม่ตะกี้ไม่จะถ่ายวิดีโอถ้าพูดใหม่พูดจริงๆเดี๋ยวต้องลงเอ้ยตะกี้มันทำไมเพราะอะไร
เพราะอันนี้เนี่ยการทำอย่างนี้คือเพื่อลูกหลานสามัคคีกันเพื่อความปรองดองของลูกหลาน
อ่า อ่า
อย่างนี้
อ่า เสร็จแน่ลง YouTube มึงมึงมึงได้ดังทั่วโลกแน่
ไหนทั่วโลกคือแปะเอียเนี่ย
ดีมาก
การที่เราไหว้เนี่ยเราขอ
อ่า
การเบิกทางขอให้พ่อแม่เรา
อ่า
ให้พ่อแม่เรา ได้ได้มาได้มากินอาหารที่เรามาไหว้นะและนี่คือสุสานเนี่ยสุสานกว้างๆเนี่ยคือพวก พวกลูกหลาน ลูกหลานความสามัคคีกันเนี่ยปีนี้มาเจอพร้อมกันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยสุสาน นี่เขาเรียกความสามัคคีถ้าไม่มีสุสานนี่ไม่มีความสามัคคีไม่มีพี่ไม่มีน้องเนี่ยมันรวมกันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้ว
ให้ได้หนึ่งนาทีเดียว
โอ้เยอะแยะ นี่ความกตัญญูพ่อลูกลูกหลานเนี่ย
อีแฟชั่น
นี่ให้ยี่ห้อรองเท้ามียี่ห้อแอคด้าเลยดูดิ
เออเดี๋ยวมีมีเรื่องลง YouTube แล้วเนี่ย <laughs> กำลังหาอยู่นี่ว่าจะลงอะไรดี